ปักกิ่งประกาศซ้อมรบที่ช่องแคบไต้หวัน เป็นเวลาร่วมสัปดาห์ที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนนำอาวุธออกมาแสดงครั้งใหญ่ โดยเฉพาะอาวุธที่ใช้โจมตีไต้หวัน ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงแสนยานุภาพครั้งสำคัญ นั่นทำให้อเมริกาส่งกองทัพไปสนับสนุนไต้หวัน ซึ่งเป็นเกาะที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย และต่อต้านอำนาจเผด็จการของจีนแผ่นดินใหญ่มานานกว่า เจ็ดสิบ ปี ตอนนี้ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียด มีคลิปวิดีโอหนึ่งที่เคยเผยแพร่เมื่อ สอง ปีก่อนโดย ซี ซี ที วี สื่อกระบอกเสียงของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ถูกชาวเน็ตขุดขึ้นมาโพสต์ใหม่ จนกลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ ในคลิปเห็นรถถังจมน้ำ หลังจากเปิดตัวเพื่อทดสอบที่แม่น้ำแยงซี รถหุ้มเกราะนี้เป็นรถไทป์ ศูนย์ห้า สะเทินน้ำสะเทินบก แต่ในคลิปวิดีโอหลังจากรถถังเริ่มเร่งความเร็ว น้ำก็เริ่มท่วมเข้าไปในตัวรถ แล้วค่อยๆจมลง ทหารที่นั่งอยู่บนหลังคารถถังรีบกระโดดหนีออกมา แล้วรถถังก็จมลงสู่ก้นแม่น้ำอย่างรวดเร็ว คลิปดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในสารคดีของสถานี ซี ซี ที วี เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อบันทึกพัฒนาการของยุทโธปกรณ์ทางทหารของจีน รวมทั้งความล้มเหลวด้วย มีรายงานว่าการทดสอบรถถังนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า